สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับ วันนี้พบกับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ เป็นเหรียญพิมพ์ทรงจำปีนะครับ ก็ชื่อรุ่นว่าสมปรารถนามหาสิทธิโชคนะครับสำหรับเนื้อนี้นะครับที่ผมจะ นำมาให้ชมนะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงขัดเงานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของกล่องนะครับ ผ้ากำมะหยี่ก็จะเป็นสี ออก สีอะไรเนี่ย สีเทาใช่ไหม เรียกไม่ถูก เนี่ยครับประมาณนี้ นี่นะครับ เป็นแบบนี้เลย ก็คืออันเนี้ยจาก กล่อง ที่แพ็คมาจากที่วัดนะครับ ก็จะไม่มีแพ็ค ซีลด้านในนะครับ ก็คือเหรียญจะถูกใส่มาในผ้ากำมะหยี่แบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เหรียญนี้ก็ เป็นเหรียญ ทรงจำปีนะครับ ที่ มีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ประทับอยู่ตรงกลางนะครับผม แล้วก็ มีองค์พญานาคนะครับ องค์ปู่ศรีสุโธ แล้วก็องค์ย่าศรีปทุมมาประทับอยู่ทางด้านข้างนะครับผม นี่นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น ทองแดงขัดเงาแบบนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับผม ก็สำหรับ เนื้อนี้นะครับ ก็มีการจัดสร้าง 25,000 เหรียญนะครับผม ก็เป็นเหรียญเจาะห่วงแบบนี้นะครับผม มีห่วงแบบนี้นะครับ แล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะดู นี่นะครับ เข้มขลังนะครับ ใบหน้าชัดเจนนะครับ เข้มขลังแล้วก็ดุดันแบบนี้เลยนะครับ ดวงตาจะค่อนข้างโตนิดนึงนะครับ ก็องค์ท้าวเวสสุวรรณนะก็จะเป็น พิมพ์ใกล้เคียงกับรุ่นรับขวัญศิษย์นะครับผม นี่นะครับ มีความใกล้เคียงกับรุ่นรับขวัญศิษย์ชายแคงก็จะปลายแหลมๆแบบนี้นะครับ ทั้งซ้ายและก็ขวานะครับผม ชายแคงก็จะค่อนข้างแหลม นี่นะครับ ก็สำหรับสีของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นทองแดงเลยนะครับ ทองแดงแล้วก็ผิว ขัดเงานะครับ ขัดเงาก็คือ เงาผิวกระจกแบบนี้เลยนะครับ ผิวกระจกเลย นี่นะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่ตรงกลางนะครับ องค์พญานาคจะอยู่ด้านข้างนะครับ ก็เป็นลวดลายที่ สวยงามลงตัวสำหรับการออกแบบเหรียญสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็ หรือว่าเรียกรุ่นง่ายๆว่าเป็น จำปีบุญอีสานนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ก็ สมทบทุนนะครับในการทอดกฐินเพื่อสร้างกุฏิที่วัดจุฬามณีกับ อีกวัดหนึ่งก็เป็นวัดศรีสง่าจังหวัดสกลนครนะครับ ก็ วันนี้นะครับทางวัดจุฬามณีก็ได้นำกฐินนะครับไป ทอดที่วัดศรีสง่าจังหวัดสกลนครนะครับ จากการสร้างเหรียญรุ่นจำปีบุญอีสานนี่เองนะครับผมก็ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมบุญนะครับผม สำหรับด้านหลังเหรียญนะครับก็จะเป็น ยันพุทธซ้อนอยู่ทางด้านบนนะครับผมแล้วก็ชื่อรุ่นสมปรารถนามหาสิทธิโชคนะครับก็สำหรับรุ่นนี้ก็ สำหรับท่านใดที่ต้องการโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับผมก็ รุ่นนี้นะครับผมเพราะว่า องค์พญานาคนะครับก็เป็นเทพแห่งความแห่งโชคลาภอยู่แล้วนะครับผมส่วนท้าวเวสสุวรรณก็เป็นเทพแห่งความร่ำรวยนะครับผมก็ถือได้ว่าเหรียญเดียวนะครับครบเลยตรงกลางนี้นะครับก็เป็นสุดยอดของมหายันนะครับก็เป็นยันโสรสมงคลนะครับก็เป็นยันมงคลอันสูงสุดที่เรา หลายๆท่านอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับก็เป็นสุดยอดนะครับ ยันโสรสมงคลนี้ครับก็จะอยู่ในเหรียญหลายๆรุ่นของเหรียญจำปีนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ตรงด้าน ล่างนี้นะครับเขียนว่าวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม แล้วก็ บูรณะ วัดศรีสง่าจังหวัดสกลนครนะครับนี่นะครับ ส่วนด้านขวานะครับก็ เป็นการเลเซอร์โค้ดนะครับผมสำหรับรุ่นทองแดงขัดเงานะครับเป็นการเลเซอร์โค้ดนะครับเพราะเหรียญค่อนข้างจำนวนมากนะครับก็เลย ต้องเลเซอร์เพราะว่าต่อโค้ดก็ มันจะล่าช้านะครับผม นี่นะครับเราต่อโค้ดภาษาจีนโค้ดเหลงนะครับอยู่ตรงใต้ยันพุทธซ้อนตรงด้านขวาตรงนี้นะครับผม นี่นะครับตรงนี้นะครับ สำหรับเหรียญ ทองแดงขัดเงานะครับก็จะเป็น สีออก ทองแดงแบบนี้แล้วก็ผิวจะเงานะครับก็เป็น ทองแดงบริสุทธิ์เลยนะครับผม นี่นะครับการตัดขอบเหรียญค่อนข้างคมนะครับนี่นะครับ ตรงมากนะครับและขอบก็จะตรงนะครับคม สำหรับรุ่นนี้นะครับก็พิธีพุทธาภิเษกตลอดไตรมาสนะครับในช่วงที่เข้าพรรษาที่ผ่านมานะครับ วาระแรกก่อนเข้าพรรษานะครับก็ พุทธาภิเษกเมื่อ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับก็ เป็นพิธีเททองหล่อพระพุทธชินราชองค์ใหญ่นะครับ ที่วัดจุฬามณีนะครับ จัดสร้างนะครับผมก็ พุทธาภิเษกพระเถราจารย์มาร่วมพิธีปลุกเสกอย่างมากมายนะครับก็ถือว่าเป็นพิธีใหญ่นะครับเหรียญนี้ก็เป็นรุ่นที่น่าเก็บนะครับ สำหรับรุ่นสำหรับความโชคลาภและความร่ำรวยนะครับผม แล้วก็ปลุกเสกตลอดไตรมาสเลยนะครับช่วงเข้าพรรษานะครับเดือนสิงหาคมวันที่22นะครับก็พุทธาภิเษกนะครับผมแล้วก็24สิงหาคมเนี่ยก็ไปบวงสรวงที่คำชะโนดนะครับโดยหลวงพ่ออิฐนะครับเป็น นำพิธีบวงสรวงที่ คำชะโนดเลยนะครับ เพื่อขออนุญาตในการจัดสร้างนะครับ องค์ เหรียญทรงจำปีนี้นะครับ เพื่อนำ องค์พญานาคนะครับ มาประทับอยู่บนเหรียญนี้นะครับ สวยงามนะครับในการออกแบบเหรียญนะครับ ด้านข้างเหรียญก็เป็นลวดลายพุทธศิลป์นะครับ ก็เป็นการทำลายที่สวยงามมากๆสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ตรงใต้เหรียญนะครับ ก็สวยงามเลยนะครับ สังเกตความสมมาตรของเหรียญนะครับ ก็ขอบเหรียญซ้ายขวานะครับ จะมีความเท่ากันมากๆนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะมีความใกล้เคียงกันระหว่างขอบ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ด้านล่างซ้ายขวานะครับ ก็คือการตัดบล็อก ที่ คมนะครับ ก็คือขอบเนี่ยไม่มีการตกแต่งนะครับ ก็คือบล็อกตัดขาดก็คือขาดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ขอบก็จะคมแบบนี้ ไม่มีการแต่งขอบนะครับ ก็ถือได้ว่าบล็อกนั้นมีความสวยงามนะครับ นี่นะครับ สีก็จะเป็นทองแดงแบบนี้เลยนะครับ ทองแดง ทองแดงบริสุทธิ์ ทองแดงขัดเงานะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าสีก็จะเงาเงาแบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกนะครับที่มีความสวยงามนะครับผม นี่นะครับ ชัดเจนเลย ดูใบหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เข้มขลังดุดันนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับ ก็ ต้องการเช่าบูชานะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ที่วัดก็ยังมีให้บูชาอยู่นะครับ เพียงร่วมบุญกับทางวัดนะครับ ตอนนี้ทางวัดก็ให้บูชาเหรียญละ500 บาทนะครับผมเพื่อที่จะนำทุนทรัพย์นะครับ ไป ในการจัดสร้างกุฏินะครับ ที่วัดจุฬามณีนั่นเองนะครับผมท่านใดที่ อยากเช่าหาบูชานะครับ ก็สามารถ บูชาได้ที่เพจของวัดจุฬามณีนะครับ ก็ยังมีให้เช่าบูชานะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผม ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งสำหรับใครที่ชอบเนื้อทองแดงนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ สวยงามมากๆนะครับ สายโชคลาภนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ นี่นะครับ ทองแดงก็จะเป็นเนื้อแบบนี้เลย เป็นเนื้อทองแดงอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผิวจริงๆนะครับ ประมาณ ทองแดงแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ทองแดง ทองแดงแบบนี้เลยนี่นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับผม องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะมีลักษณะนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตรงจุดปลายกระบองด้านบนนะครับ ก็จะเป็นจุดที่สูงที่สุดนะครับ ก็จะคล้ายคลึงกับเหรียญ รับขวัญศิษย์นะครับผม องค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะนูนขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผม ก็เป็นการ ปั๊มเหรียญที่สวยงามนะครับผม สวยงามมากๆ สวยงามสวยงามครับผม สวยงามมากๆนี่นะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการเช่าหาบูชาก็นั่นนะครับผมก็อยากจะแนะนำรุ่นนี้นะครับผมก็บูชาในราคาที่ไม่แพงนะครับผมก็เป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับก็ติดต่อทางวัดได้เลยนะครับผมสวยงามมากๆสำหรับรุ่นนี้นะครับสมปรารถนามหาสิทธิโชคนะครับสายโชคลาภสายความร่ำรวยนะครับไม่ควรพลาดนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็นำความสวยงามของเหรียญ จำปีบุญอีสานนะครับเนื้อทองแดงขัดเงานะครับมาให้ชมกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมกดซับกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้นะครับเวลามีคลิปใหม่ก็จะได้เห็นคลิปก่อนใครนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะนำเหรียญมาให้ชมกันจะเป็นเหรียญรุ่นไหนก็ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ